โอ้โห สบายสบายเลยนะครับ เราก็ซื้อตัวใหม่มานะครับ มาดูสเปคนะครับ มาดูสเปค สเปคของตัวนี้ก็คือ 300 วัตต์นะครับ อันนี้ก็คือต่อแล้วนะครับ แดดเริ่มมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แดดมาแล้ว ตัวนี้เป็นดำนะครับ ดำเป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นแดงนะครับ ก็คือมันก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ เราก็มาดูได้เลยว่าดำลบแดงบวก อันนี้คือต่อตรงจากแผงเลยนะครับ ต่อตรงจากแผงโซล่าเซลล์ 330 วัตต์เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาระบบน้ำนะครับ <coughs> สายน้ำนะครับ จากตัวนี้นะครับ จากตัวนี้นะครับ มาใส่ท่อตัวนี้นะครับ เราก็ซื้อตัวใหม่มานะครับ <coughs> มาดูสเปคนะครับ มาดูสเปค สเปคของตัวนี้ก็คือ 300 วัตต์นะครับ
ไหน
300 วัตต์ ฝั่งนี้ก็เป็น 24 โวลต์นะครับ <coughs> ผมพยายามอยู่นานนะครับ ในที่สุดก็สำเร็จนะครับ แผงตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อเบรกเกอร์นะครับ ต่อเบรกเกอร์ลง ปั๊มตัวใหม่จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ครับ ตรงนี้นะครับ สูงจากตรงนี้นะครับ สูงจากตรงนี้ประมาณไม่ได้ 3 เมตร 4 เมตรนะครับ ดูแรงน้ำของเรานะครับ ดูแรงน้ำ เป็นที่พอใจนะครับ โอ้โห สบายสบายเลยนะครับ แต่ตอนนี้กี่โมงครับ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงนะครับ 9 โมง